กราบสวัสดีน้องๆทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Harper Channel อีกเช่นเคยนะครับผม จากคลิปที่แล้วเราได้ทำการสุ่มชุดอิทาจิไป ในคลิปนี้พี่ก็จะเอาชุดอิทาจินะครับไปเล่นให้น้องๆดู ว่าถ้าเอาไปเล่นในเกมแล้วจริงๆ ชุดจะยังสวยเหมือนตอนที่ยืนอยู่หน้าล็อบบี้หรือเปล่า คลิปนี้ตัดเสร็จอาจจะลงช้ากว่าชาวบ้านชาวช่อง มาช้าแต่มาชัวร์เพราะว่า Harper ทำหลายอย่างเหลือเกิน น้องๆคนไหนที่เพิ่งเจอพี่ใน YouTube นะครับ พี่จะบอกว่าพี่นะครับ stream ทาง TikTok ด้วยนะ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นสำหรับวันที่พี่ว่างนะครับ เพราะว่า Harper ทำงานประจำด้วยนะครับ น้องๆคนไหนนะครับที่อยากดู stream พี่นะ ลิงก์ TikTok พี่นะครับผมอยู่ใต้คำอธิบายนะ น้องคนไหนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผม ถ้าน้องๆกดกันแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ มาวันนี้เราก็อยู่กับน้องๆใน clan ทั้งสองคนนะ แล้วก็คนใน stream อีกหนึ่งคนนะครับ คลิปนี้พี่ก็อ่านมาจาก stream นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากดู stream พี่นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายนะ มาเราก็มาสู่ในเกมกันเลยนะครับผม นี่อิทาจิลอยอยู่กลางอากาศก็จะเท่ๆประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะไปลงหมู่บ้านโคโนฮะนะ เดี๋ยว mark จุดกันก่อนนี่เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ลอยอยู่กลางอากาศนี่แบบนี้เลย ชุดเท่จัด นี่ลอยลงมาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าวิ่งก็จะประมาณนี้นะ วิ่งในเกมนะครับ มีอีการอบๆข้างด้วยนะ ที่จะเห็นข้างๆนี่คือคุณนายของลินนะครับ เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้านะครับ ลินนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆ คุณนายของลินนะครับ นี่ชุดอิทาจิ โอ้โห โหนสลิงก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆ เท่ไหม เท่จัดนะครับ นี่ปึ๊บลงแล้วก็พิ้วๆแบบนี้เลยนะ สายไฮไลท์เขาน่าจะชอบกันนะพี่ว่า แล้วเหมือนข้างหน้าเราจะมีตัว มีตัวเดี๋ยวแป๊บนึง กดดู skill ก่อน โอเค skill ของลินนะครับ วันนี้เราก็มากับไฮยาโตะแล้วก็ลินนะ แล้วก็เป็นฟอร์ดนะครับ มีเต่ามาด้วยนะครับ รอบนี้ มาเหมือนจะมีตัวข้างใน เอ้ย เรียบร้อย ดากอนยิงไปแล้ว สวย ดากอนน้องชายพี่ ดากอนวันนี้ก็มา support นะครับ เป็นน้องใน clan ผมเองนะ คนนี้ ช่วงนี้ก็ขอฟาร์มไปก่อน แล้ววิ่งขึ้นมาเก็บของตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะพยายามนะครับผมรีวิว skill เนาะ ที่อัพเข้ามาใหม่นะครับ โอ้ยนี่เราได้แล้ว skill หนึ่ง นี่ก็คือ skill นกกระดาษนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง เอ้ย แต่ตรงนี้เพน แปลงร่างโชว์ทีหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็น skill ของเพนเนาะที่ทำร้ายหมู่บ้านโคโนฮะนะครับ เท่จัด นี่ผิวๆแบบนี้เลยโยกซ้ายโยกขวาเห็นปะอันนี้ตอนแปลงร่างก็จะเห็นชัดหน่อยนะ พี่ชอบนะครับตอนแปลงร่าง รู้สึกว่ามันเท่ดี มา เดี๋ยวให้ดู skill นกกระดาษนะครับ มันรี cooldown เสร็จ นี่ เมื่อเรากดใช้นะครับ skill ก็เราจะสามารถบังคับนกได้เนาะนกกระดาษตัวนี้นะครับ มันจะ ระเบิดเนาะมันจะมีระยะเวลาของมันอยู่นะ เมื่อถึงระยะเวลาของมันมันจะระเบิดอัตโนมัติเลยนะ หรือว่าเราสั่งระเบิดได้ แล้วข้างหน้าเพื่อนยิงอยู่ตรงนี้ไหวหรือเปล่า ฟึบฮาเปอร์จับปืนมาตรงนี้แล้วเรามีลินอยู่3ยังไง เรียบร้อยล่วงไปแล้วนะครับ นี่ ดู skill ลินนะครับผมเป็นคู่ในเนาะพุ่งเข้าสหศัตรูหรือว่า ice wall นะครับ นี่ แบบนี้เลย ช้าๆชัดๆนะครับ มา ก็เป็น skill ที่ดีนะ พี่รู้สึกว่ามันเจาะ ice wall เร็วอยู่นะ skill ลินนะครับ ไปกันต่อ และตอนนี้เราก็อยู่หอนาฬิกานะครับ แล้วเหมือนจะมีตัวด้วย เรียบร้อยโอ้ใช่จริงด้วยแฮะ มีตัวนะครับ ซ้ายมือเต็มเลยกำลังยิงกันอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอานกกระดาษไป survey ดูก่อนนะ ฟึบ มาดูกัน เอ้ย เฮ้ย ขวามือมีตัว เฮ้ย ซ้ายขวามีหมดเลย เอาขวาดีกว่า จังหวะนี้ฟึบมาแล้ว แล้วกดระเบิดเบิ้ม เอ้ย น่าจะโดนนะพี่ว่า เอ้ย แต่มีตัว ตรงนี้ โอ้ย มาไงเนี่ยหนุ่ม หนุ่มมาไง โอ้ย แต่เพื่อนเราเล่นดีนะโอบกัน อยู่กันแบบ3คนนะโอ้ย เราลั่นจังหวะนี้ แล้วมีตัวข้างล่างยังไม่จบนะ เราต้องใส่ต่อ ยังไงเคาะเรียบร้อย หมดตี้ไปเลย <laughs> หมดตี้ไปเลย โอ้ย โห เยอะจัง ทำไมมันเยอะจังข้างล่าง ตรงนี้ยังไง แล้วไหวหรือเปล่า เขาทำเลยดีกว่า ดากอนดันไปแล้ว จังหวะนี้ฟึบเข้าตามฮาร์เปอร์มาอยู่ อุ้ยแล้วมีตัวอยู่ซ้ายมือ เหมือนเขากำลังจะออกยังไง เราแอบอยู่ตรงนี้ฮาร์เปอร์รู้นะ ปาดออกมาเบิ่ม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 เรียบร้อยคู่ในช่วยยิงล่วงไปเลยนะครับ ปิด damage เนาะ ได้มา2 kill เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฮาร์เปอร์ตรงนี้ แล้วมีตัวกำลังจะวิ่งออก ยังไง เดี๋ยวเราส่งคู่ในไปจัดการเขาอุ้ย โหเขาก็เปิดสวนมาเหมือนกันนะเนี่ยพอหนุ่ม เราเล่นวูดแพคเกอร์อุ้ยเคาะมาก็เจ็บอยู่นะ ยังไงเราวิ่งไปอย่างนี้ไม่รอดนะครับผมเรียบร้อย ขออนุญาตไปเก็บของก่อน นี่ชุดอิทาจิตอนวิ่งก็จะประมาณนี้เนาะมีแสงอุตสาข้างล่างด้วยนะครับเป็น buff แล้วมีตัวขวามือจังหวะนี้ยังไงฮาร์เปอร์ปล่อยนกเลยละกัน เอ้ยแล้วเขาวิ่งถึงไหมถึงไหมมาดูกันโอ้ไม่ถึงแน่นอนเบิ้มเรียบร้อยโอเคไม่ถึงนะครับเมื่อสุดระยะแล้วมันก็จะระเบิดอัตโนมัติเลยเนาะ สำหรับนกกระดาษนะครับ ก็ถือว่าดีนะพี่ว่ามัน survey ได้มันสามารถดูได้ว่าอ่ะก่อนเราจะเข้าตีเนี่ย ศัตรูตรงนั้นน่ะมีกี่คนนะครับเราเช็คคร่าวๆได้นะครับ แต่ว่าทางศัตรูก็สามารถยิงนกเราพังได้เหมือนกันนะนกเราระเบิดได้เหมือนกันนะครับ มีรถมาตรงนี้ยังไงฮาร์เปอร์เคาะอยู่แล้วมีเพื่อนฮาร์เปอร์ไม่กลัวคูไนวิ่งไปเมื่อกี้ ช่วยเราเรียบร้อยนะครับล่วงไปเจอฮาร์เปอร์เปิดหัวไปนะจังหวะนี้แล้วเพื่อนล่วงแต่ว่าเพื่อนมีชุบตัวเองอยู่ มาแล้วเราวิ่งเข้าวงต่อติด stack วงเยอะเข้าไม่ดีนะ ปั๊มยาไม่ขึ้นนะครับแล้ววงกัดอย่างแรงปาเข้าวงกันดีกว่าเดี๋ยวขอซ่อมเกาะก่อนนะครับมา วิ่งมาตรงนี้เอ้ยมีตัวขวามือเราขอเคาะมาเรียบร้อยนะครับเข้าหัวล่วงเลย เข้าวงต่อวงแรงมากอยู่นอกหมอกนานไม่ดี อยู่นอกหมอกนานไม่ดีต้องวิ่งเข้าวงนะครับผม ไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะมีตัวอีกหรือเปล่า ขออนุญาตวิ่งเข้าไปก่อนฟรึบเดี๋ยวแปลงร่างโชว์ก่อนซีบตรงนี้กลับร่างเป็นอิทาจิ เวอร์ชั่นแสงอุตสาไม่เปิดเนตรนะแล้วข้างหน้าเรามีตัวคุไนอู้ดูดิไอวอลแตกอย่างไวเรียบร้อยนะครับผมเข้าหัวไปได้มาเพิ่มอีก1 kill เป็น6 kill แล้วอุ้ยแล้ว อุ้ยน้องให้ของ skill นี้นะครับเป็น skill ของมินาโตะเนาะแฟดสายฟ้ามั้ง <laughs> ใช้ดีอยู่นะก็คือมันจะ warp เนาะเราปาไปตรงไหนใช่ไหมเราก็จะ warp ไปตรงนั้นได้ เฮ้ยเราตรงนี้สายมือนอกหมอกทำไมนอกหมอกมีคนเล่นเยอะจัง อุ้ยเรียบร้อยล่วงไปเพื่อนยิงฟีฟ่ายิงนะครับ นี่ เฮ้ยแล้วมีตัวขวามืออู้โอ้โห my god เกือบตุยเลื่อนเหลือ5โอ้โห my god รอดได้ไงเนี่ยฮะคิดว่าจะตุยแล้วอันนี้ก็จะเป็น skill มินาโตะเนาะ ถ้าปาไปตรงไหนมันก็จะ warp ไปตรงนั้นได้นะครับเดี๋ยวพี่ใช้ให้ดูเนาะนี่ฟลิปปาไปเลยนะครับแล้วเราวิ่งสวนไปอีกทางนึงเพื่อไปยิง แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยโอ๊ยไม่ได้ warp กลับอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็ยิงทำให้ศัตรูสับสนเนาะมึนงง ก็ใช้ได้อยู่นะพี่ว่าอันนี้ถือว่าใช้งานได้จริงได้อารมณ์คล้ายๆกับซาติโน่ แต่ว่าเราจะ warp กลับจุดที่เรา warp มาไม่ได้นะ คล้ายๆกันกับซาติโน่ warp ไปปุ๊บแต่เราจะ warp กลับไม่ได้ ตรงนี้ก็ได้มาเพิ่มอีก1 kill เป็น7 kill นะครับมุย เอาเรื่องจัดใส่ชุดอิทาจิแล้วตึง ตึงจัดเลยนะครับ นี่ชุดอิทาจิ ตอนวิ่งเร็วพี่ชอบนะ วิ่งเร็วแล้วแบบมีเอฟเฟกต์นกเนาะวิ่ง เอฟเฟกต์นกบินข้างๆนะครับเท่จัดเนาะ นี่ สวยจัดเลยนะครับ เวลามีตัวตรงนี้ มีตัวเอ้ย ข้างหลังไม่มีแล้วเนาะโอเค แล้วเหมือนข้างหน้ามีตัวอีกนี่จังหวะนี้เคาะมาเปิ้ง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 คูไนวิ่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเติม damage ได้ดีมาก สำหรับคูไนนะครับ สูงสุดเนาะ12 damage นะครับยิ่งไกลยิ่งแรงนะสำหรับคูไนนะครับทำลาย ice wall ได้แบบ แป๊บเดียวอ่ะ ice wall แตกเลยนะครับ แล้วก็ทำ damage สูงสุด12หน่วยนะ ก็ดีอยู่นะ แต่ว่ามีอยู่3อันนะครับ12คูณ3อ่ะ ก็ได้อยู่นะ เรามีตัวขวามือตรงนี้ยังไงเลือดไม่เต็มแต่ฮาร์เปอร์ปาไว้ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย กดไม่ติด กดไม่ติด นี่เข้าชาร์จเลยนะครับเพราะว่าเราปามินาโตะไปแล้วคุณนายของมินาโตะนะแล้วก็สามารถ warp มาตามคุณนายได้นะครับ แบบตึงอะ แล้วเพื่อนเราล่วงตรงนี้ตั้ง ice wall ชุบไปก่อน ตั้ง ice wall ชุบไปก่อนนะครับ มีหรือเปล่าเอ้ย โอ้ยโอ้ยซ้ายซ้ายเคาะมาโอ้ยขอเปิดหน่อยละกันเรียบร้อย พ่อหนุ่ม มายิงอยู่อย่างงี้เรียบร้อยเลยนะครับ สวย นากอน support ดีมากโอ้ยโอ้ย ไปก็ ทำไมมันลุมยิงแต่เราเนี่ย so sad เลย ฮาร์เปอร์ so sad จังหวะนี้เราอยู่นอกหมอกแล้วเราจะเข้าได้หรือเปล่าต้องมาดูกันยังไงออกซ้ายออกขวาดีไปซ้ายหรือไปขวาแต่ว่าไม่เป็นไรเรามี skill มินาโตะอยู่อีทาจิขอยืม skill พ่อของนารุโตะใช้ก่อนนะนารุโตะ แล้วจังหวะนี้วิ่งลงมาปาไปก่อนปาไปก่อนเผื่อมีคนสะกิดมาเรา warp ไปเลยนี่ <laughs> จังหวะนี้วิ่งมาขวามือแล้วข้างล่างเหมือนมีตัวอยู่ มีตัวแล้วเพื่อนเราเข้าไปชาร์จหรอเรียบร้อยจังหวะนี้ยังไงเอ้ยเหมือนจะล่วงเรียบร้อยเพื่อนล่วงไปแล้วหนึ่งอุ้ยดากอนล่วงฟีฟ่าล่วงอุ้ย แล้วเราก็เหมือนจะล่วงตามไปติดๆแล้วยังไงขอวิ่งขึ้นมาเก็บของก่อนแล้วกัน อุ้ยของเยอะของเยอะหาเปอร์ขอปั๊มยาก่อน จังหวะนี้อุ้ยแล้วเพื่อนเหมือนจะเข้าไปชุบเราจะชุบได้หรือเปล่า น้องใน stream เนาะสกิปเปอร์นะครับ มา เฟิร์บข้างล่างมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยว scope ไปก่อนมองไม่เห็น เอ้ยหรือว่า ice wall เหลืองมีตัว หรือว่า ice wall เหลืองมีตัวเอ้ยมีจริงด้วยโอ้โอ้โอ้ไม่ก็จับปืนผิด แล้ว ice wall เหลือลูกเดียวฮาร์เปอร์จะรอดหรือจะล่วงมาดูกันแล้วเขาปาโอ้ยไม่ก็เจ็บเจ็บเจ็บ ม้วนก่อนม้วนซ้ายม้วนขวาไม่มี ice wall อุ้ยแล้วสวยดากอน ดากอนมาช่วยว่ะ ถ้าไม่ได้ดากอนนี่พี่แย่เลย ปาไว้ก่อนนะครับมีนาโตะใช้ดีนะ skill นี้นะครับ โอ้ยเหลือ5คนแล้วตอนนี้เหลือ3คนเนาะที่เป็นศัตรูเรา ใน map เหลือ5คนหักเราอีก2คนก็เหลือ3นะครับมา อุ้ยมีตัวเคาะเคาะเรียบร้อยล่วง หัวแดนเลยนะครับ หัวแดนไปเลยหนุ่มเอ้ย อะไรอะ แล้วปาดซ้ายมาตรงนี้มีตัวอุ้ยดากอนโอ้โหสวยสวย ดากอนเล่นดีมากนะครับ supporter ของเรา มาเข้ามาตู้ตรงนี้น่าจะชุบได้หมดเหรียญ 4,000 เกิดเลยเพื่อนสวย มาลุย skill มินาโตะนี่ถือว่าใช้ดีมากๆเลยนะทุกคน warp ซ้ายทีขวาทีได้หมดเลยเข้าทำเอ้ยเหมือนเห็น skill สวยอันนี้ก็จะเป็น skill หอยทากเนาะชุบเพื่อนได้นะ skill นี้ก็จะมีหอยทาก <laughs> กระดึบกระดึบไปแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับแล้วก็ สามารถชุบเพื่อนในวงได้นะ ตอนนี้เหลือผู้เล่น6คนเนาะ สวย เราเต็มตี้แบบนี้อ้าวเหลือ5แล้วอุ้ยตัวสุดท้ายจังหวะนี้ฮาร์เปอร์เห็นแล้วข้างหน้ามีตัวจังหวะนี้เข้าทำเลยแล้วกันยังไงตีอุ้ยจะตุยเติ้ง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 เรียบร้อยเข้าหัวเฉย <laughs> เข้าหัวแบบงงเฮ้ย นี่นะครับเท่จัดอิทาจิขี่กบ <laughs> อิทาจิขี่กบอย่างเท่ สวยจัดเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบชุดอิทาจิเนาะก็จะประมาณนี้นะครับอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะทุกคนชุดค่อนข้างที่จะมาหลายวันอยู่นะ30วันน่ะ1เดือนน่ะ น้องๆเก็บตังค์สุ่มไปเรื่อยๆอ่ะถ้าชอบจริงๆอะนะต้องขอบคุณดากอนและก็ฟีฟ่านะเนี่ยที่เข้ามาแบกฮาร์เปอร์ไม่งั้นฮาร์เปอร์ไม่รอดแน่นอนนะครับขอบคุณน้องๆนะครับผมที่ดูจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปละบ๊ายบาย